ด่วนงานต่างประเทศที่ซาอุไปแบบถูกกฎหมาย รับตำแหน่งแม่บ้านและคนขับรถ กินฟรี พักฟรี บินฟรี รับตำแหน่งละ 100 คน แต่เสียค่านายหน้านะ ใครสนใจเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดกันในคลิป ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ งานนี้ผมเอามาจากเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐ รับรองว่าไปแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกหลอกลวงอย่างแน่นอน งานนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2567 จนถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2567 รับสมัครอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งที่ 1 เป็นตำแหน่งแม่บ้านรับเฉพาะเพศหญิงจำนวน 100 อัตรา อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,564 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 2 จะเป็นตำแหน่งคนขับรถรับเฉพาะเพศชาย อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 850 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 30,550 บาทต่อเดือน เดี๋ยวเรามาดูสาระสำคัญของสัญญาจ้างนะครับว่ามีสาระสำคัญอะไรบ้าง 1. ระยะเวลาของสัญญาจ้างจำนวน 2 ปีและสามารถต่อสัญญาได้ 2. ที่พักนายจ้างเป็นผู้จัดหาให้โดยไม่คิดมูลค่า 3. อาหารนายจ้างจะเป็นผู้จัดหาให้โดยไม่คิดมูลค่า 4 ชั่วโมงการทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน 6 วันต่อสัปดาห์ 5. ค่าล่วงเวลาเป็นไปตามกฎหมายแรงงานของประเทศนายจ้าง 6. การจัดเตรียมค่าเดินทางนายจ้างจะเป็นผู้จัดหาบัตรโดยสารเครื่องบินไปและกลับให้ 7. การรักษาพยาบาลนายจ้างจะเป็นผู้จัดหาให้ 8. การประกันภัยเป็นไปตามแผนรับประกันกฎหมายแรงงานของประเทศนายจ้าง ก็มีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อด้วยกันนะครับ ที่เป็นสาระสำคัญของสัญญา สรุปนะครับก็พักฟรีนายจ้างหาที่พักให้ บินฟรีเพราะนายจ้างออกค่าตั๋วเครื่องบินไปแล้วกลับให้ แล้วก็กินฟรีนะครับเพราะนายจ้างจ่ายค่าอาหารให้นะครับ ทุกอย่างนายจ้างดูแลให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็รับเงินเดือนเต็มๆเลยนะครับ แต่งานนี้นะครับไปแบบบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง เขาเป็นผู้หางานมาให้ มันจะมีค่าบริการจัดหางานหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นค่านายหน้านะครับ เราต้องมาพิจารณาเองว่าเงินเดือนที่เราได้รับกับสวัสดิการที่เราได้รับ เพียงพอกับการไปทำงานในต่างประเทศไหม ก็ให้แต่ละคนพิจารณาได้เลยว่างานที่ผมเอามาบอกคุ้มค่ากับการเดินทางที่จะไปทำงานกันไหม ถ้าคุ้มก็ลุยโลดนะครับ ทีนี้ถ้าสนใจอยากจะไปทำงาน อยากจะสอบถามเพิ่มเติม จะรู้ชื่อบริษัท เบอร์โทรที่อยู่ของบริษัทได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้ผมไม่สามารถแจ้งข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ชื่อบริษัทหรือว่าที่อยู่ได้นะครับ ท่านต้องไปดูของท่านเอง เพราะว่ามันมีกฎหมายควบคุมอยู่ว่า ไม่ว่าใครจะโฆษณาต้องไปขออนุญาตจากกรมการจัดหางาน ผมไม่ได้ขอนะ ผมเอาข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบ เพราะฉะนั้น ชื่อบริษัทเบอร์โทรที่อยู่ผมไม่สามารถบอกได้ แต่ผมแนะนำวิธีเข้าไปดูด้วยตัวเองได้นะครับ วิธีการก็คือไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นเข้าลิงก์ของเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศครับ เมื่อเข้ามาท่านจะเห็นหน้าเว็บประมาณนี้ ให้ท่านกดตรงไอคอนประกาศรับสมัครงานที่ผมกรอบสีแดงไว้ให้ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านจะเห็นเขาแจ้งว่าประกาศรับสมัครงานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศจะมีอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบในข้อที่ 1 จะเป็นกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รูปแบบในข้อที่ 2 จะเป็นบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง ในกรณีของงานซาอุจะเป็นงานรูปแบบบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับ ท่านก็คลิกตรงนี้ตรงที่ผมลากลูกศรจากบริษัทจัดส่งนะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ท่านจะเห็นประกาศรับสมัครงานหลากหลายประเทศหลากหลายตำแหน่งนะครับ สามารถเลือกดูงานที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ อย่างกรณีที่เป็นงานซาอุนะครับ จะเป็นงานแม่บ้านหญิง 100 คนนะครับ ที่อยู่ ล่างสุดนะครับ ท่านก็คลิกตรงนั้นได้เลย เมื่อท่านคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นหนังสือหัวครุฑนะครับ บอกว่าเป็นหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางาน มันจะมีชื่อบริษัทจัดหางานอยู่นะครับ ที่ผมเซ็นเซอร์ไว้ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถไปอ่านชื่อบริษัทได้ แล้วมันจะมีที่อยู่นะครับ ผมก็เซ็นเซอร์ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ จะอยู่หลังที่อยู่นะครับ ท่านก็สามารถโทรไปสอบถามตัวแทนของบริษัทได้นะครับ ว่าในการรับสมัครครั้งนี้ มีรายละเอียดหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ในกรณีที่ท่านสนใจงานประเทศอื่นๆ ก็คลิกไปดูแต่ละงานได้นะ หลักการมันก็คล้ายๆกันนะครับ สามารถดูชื่อบริษัทที่อยู่เบอร์โทรได้ พอเลื่อนมาด้านล่างจะเป็นรายละเอียดว่าเขารับสมัคร ในตำแหน่งอะไรนะครับ มีคุณสมบัติอะไรบ้าง มีอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็มีสาระสำคัญของสัญญาจ้างเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ งานแต่ละงานแต่ละคนตัดสินใจไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางคนน่ะอยู่เมืองไทยได้เงินเดือนแค่ 8-9 พันนะครับ ไม่ถึงหมื่น บางคนก็มีเงินเดือน 2-3 หมื่นนะครับ พอมาเห็นงานซาอุเงินเดือนแค่ 20,000 หรือว่า 30,000 ก็ไม่อยากไปนะครับ แต่ก็ ให้แต่ละคนตัดสินใจเอาเองว่า เมื่อเราเทียบกับค่าบริการจัดหางานหรือว่าค่าในหน้ากับเงินเดือนที่เราได้รับนะครับ มันเพียงพอกับการไปทำงานต่างประเทศไหม เพราะเคสนี้นอกจากค่าบริการจัดหางานก็พอไปอยู่ต่างประเทศก็ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารไม่ต้องเสียค่าที่พักนะครับ แล้วก็บินไปแล้วกลับฟรีเนาะ อยู่ที่แต่ละคนเลยตัดสินใจได้เลยนะ ผมเอาข้อมูลเอางานมาบอกกล่าวกัน ทุกคนต้องตัดสินใจเองนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ